สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Review Pro วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูรายละเอียดแบบเจาะลึกของ Toyota Land Cruiser Prado ปี 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยรุ่นนี้ถือเป็นการผสมผสานระหว่างความทนทานในตำนานตามแบบฉบับ Toyota เข้ากับดีไซน์ล้ำสมัยเทคโนโลยีใหม่ๆและสมรรถนะที่พัฒนาขึ้นอย่างชัดเจน Prado ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง การใช้งานจริงและความสบายแต่ในรุ่น 2026 Toyota ได้ปรับปรุงใหม่แทบทั้งหมดทำให้รถคันนี้ดูสวยขึ้นขับดีขึ้นและล้ำสมัยกว่าเดิมมากงั้นเราไปดูกันว่ารุ่นใหม่มีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Toyota Land Cruiser Prado ปี 2026 มาพร้อมงานออกแบบทรงเหลี่ยมแข็งแรงและทรงพลังมากขึ้นได้แรงบันดาลใจจาก Land Cruiser รุ่นตำนานทำให้ตัวรถมีเส้นสายแนวตรงแบบลุยๆ ดูพร้อมผจญภัยตลอดเวลากระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้กว้าง ดุดันและใช้โคมไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบที่มีลายเส้นไฟ daylight สวยงาม รุ่นย่อยบางรุ่นให้กระจังหน้าคนละแบบ ทั้งแบบที่ดูบึกบึนสำหรับสายลุย และแบบหรูหราที่เหมาะกับการใช้งานในเมือง ซุ้มล้อมีความนูนชัดเจนมากขึ้นทำให้ลุคโดยรวมดูแข็งแรงและทรงพลัง ล้ออัลลอยมีขนาดใหญ่ขึ้นพร้อมยางที่ออกแบบเพื่อการลุยโดยเฉพาะ ระยะความสูงใต้ท้องรถเพิ่มขึ้นสำหรับการออฟโรดที่ดีขึ้นด้านข้างของตัวรถยังคงเอกลักษณ์สไตล์ SUV ทรงสูงของ Prado แต่ดีไซน์ดูแน่นขึ้นนี้ยกขึ้นและมีรายละเอียดแบบพรีเมียมมากขึ้น เช่นคิ้วขอบหน้าต่างเรียบเนียนราวหลังคาแบบ built-in และกระจกมองข้างที่ช่วยลดแรงลม ส่วนด้านท้ายดีไซน์ทรงเหลี่ยมถูกเน้นให้เด่นชัด พร้อมไฟท้าย LED แบบใหม่ที่ดูทันสมัย ฝากระโปรงท้ายดีไซน์เรียบง่ายดูแข็งแรง และกันชนท้ายก็ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการลุยเช่นกันโตโยต้าตั้งใจทำให้ดีไซน์โดยรวมดูเรียบ แข็งแรงและใช้งานได้จริงสมกับชื่อ Land Cruiser เข้าสู่ภายในห้องโดยสารต้องบอกว่าโตโยต้าปรับปรุงครั้งใหญ่ทำให้ Prado ปี 2026 ดูพรีเมียมขึ้นนั่งสบายขึ้นและใช้งานง่ายกว่าเดิมทันทีที่เข้ามา ภายในจะเห็นแผงแดชบอร์ดดีไซน์ใหม่แบบเป็นชั้นวัสดุดีขึ้น มีการบุหนังเสริมตะเข็บและใช้วัสดุทนทานคุณภาพสูงการจัดวางปุ่มและอุปกรณ์ใช้งานง่าย จับถนัดไม่ซับซ้อน ตรงกลางแดชบอร์ดมาพร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่สูงสุดถึง 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay แบบไร้สาย Android Auto ระบบนำทางและบริการ Connected ของ Toyota หน้าจอคมชัดลื่นและตำแหน่งเหมาะต่อการใช้งานทั้งเวลาเดินทางบนทางดำและบนเส้นทางออฟโรด ใต้หน้าจอมีปุ่มหมุนควบคุมแอร์แบบแยกทำให้ใช้งานสะดวกแม้ขณะขับบนพื้นผิวขรุขระ มาตรวัดหลังพวงมาลัยก็ได้รับการอัปเดต โดยมีทั้งแบบจอดิจิทัลกึ่งอนาล็อกหรือแบบดิจิทัลเต็มจอ ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยกราฟิกชัดเจนใช้งานง่าย และสามารถปรับข้อมูลที่ต้องการแสดงผลได้ เบาะหน้ามีการรองรับสรีระดีขึ้น นั่งสบายขึ้นพรีเมียมขึ้นพร้อมระบบอุ่นและระบายอากาศในรุ่นสูงสูงเบาะแถว 2 พื้นที่ขาเพิ่มขึ้นนั่งสบายกว่าเดิม และมุมมองออกข้างก็กว้างขึ้นเพราะกระจกที่ใหญ่ขึ้น ส่วนเบาะแถว 3 เข้าถึงง่ายขึ้นและนั่งได้สบายสำหรับผู้โดยสาร เพิ่มความเป็นรถครอบครัวมากขึ้น การเก็บเสียงก็พัฒนาขึ้นทำให้ทั้งห้องโดยสารเงียบขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในการเดินทางไกล พื้นที่เก็บของก็ถูกออกแบบอย่างดี ทั้งช่องเก็บของขนาดใหญ่ในคอนโซลกลาง ช่องใส่ของด้านประตูที่กว้าง และพื้นที่ท้ายรถที่สามารถพับเบาะได้เพื่อรองรับสัมภาระมากมาย ไปต่อกันที่สมรรถนะตัวรถใช้แพลตฟอร์ม TNGA-F เช่นเดียวกับ Toyota Land Cruiser 300 และ Toyota Tundra ซึ่งเป็นโครงสร้างแบบแชสซีที่ช่วยเพิ่มความแข็งแรง การทรงตัวและความสามารถในการลุย หัวใจหลักของ Prado ใหม่คือเครื่องยนต์ใหม่แบบ 2.4 ลิตรเทอร์โบที่ให้แรงบิดดีขึ้นอัตราเร่งดีขึ้น และประหยัดน้ำมันมากกว่าเครื่องรุ่นเก่า มีทั้งรุ่นเครื่องเทอร์โบเดี่ยวและรุ่นไฮบริดที่ให้แรงบิดต่ำดีเป็นพิเศษสำหรับเส้นทางวิบาก ระบบขับเคลื่อน 4WD ยังคงเป็นจุดเด่นมีโหมดทรงพลังให้เลือกทั้งโคลน หิมะหินทรายระบบ Multi Terrain Select และ Cruise Control ได้รับการปรับปรุงให้ตอบสนองดีขึ้น ควบคุมง่ายขึ้นและทำงานเงียบกว่าเดิม การขับบนถนนปกติก็ดีขึ้นด้วยเช่นกัน เพราะโครงสร้างใหม่ช่วยเพิ่มความมั่นคง ลดแรงสั่นสะเทือนและทำให้ควบคุมรถได้ง่ายขึ้นแม้ความเร็วสูงตัวรถให้ความรู้สึกมั่นคงไม่โคลงและนุ่มนวลกว่า Prado รุ่นก่อนชัดเจน อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงดีขึ้นมาก โดยเฉพาะรุ่นไฮบริด เหมาะกับผู้ใช้ที่ต้องการรถลุยแต่ประหยัดค่าน้ำมัน ด้านระบบความปลอดภัยโตโยต้าจัดเต็มด้วย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดมีทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยประคองรถในเลนเบรกฉุกเฉินกล้องรอบคัน และระบบเตือนจุดบอดรวมถึงระบบช่วยจอดและช่วยลากจูงที่แม่นยำขึ้น สุดท้ายในส่วนของราคา Prado ปี 2026 คาดว่าจะเริ่มต้นในช่วงประมาณ 50,000 ดอลลาร์ไปจนถึงกว่า 70,000 ดอลลาร์ในรุ่นท็อปไฟฟ้าไฮบริดในตลาดเอเชียและตะวันออกกลางราคาอาจปรับตามภาษีและอุปกรณ์ แต่โดยรวมถือว่าสมเหตุสมผลมากเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีใหม่ ความสามารถในการลุยและความพรีเมียมที่เพิ่มเข้ามา Toyota Land Cruiser Prado ปี 2026 ดูจะเป็นหนึ่งใน SUV ขนาดกลางที่ดีที่สุดรุ่นหนึ่งของ Toyota ในยุคนี้เป็นรถที่เคารพความเป็น Land Cruiser แบบดั้งเดิมแต่ก็ผสานเทคโนโลยีใหม่และความสบายสำหรับครอบครัวได้ลงตัว ไม่ว่าจะใช้ขับในเมืองเดินทางไกลหรือออกทริปลุยธรรมชาติ Prado ใหม่ตอบโจทย์ได้ครบทุกด้าน ถ้าคุณชอบรีวิวนี้หรือเห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Auto Review Pro และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันในคลิปหน้า